สวัสดีครับผมรายการอีสานพาสวบด้วยครับเด้อ จังหวัดศรีสะเกษด้วยครับเด้อ ทางช่อง สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษและสวทศรีสะเกษ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดห้าเมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่สิบสี่กิโลเฮิรตซ์ และส่วนช่อง และช่อง บี บี ซี ไทยสาขาศรีสะเกษด้วยครับเด้อ มีภาษาอังกฤษภาษาไทยนำภาษาอีสานนำเด้อ มีกระเทียมเลยครับเด้อ นี่นี่นี่ มีกระเทียม ตำมันแหลกๆไปเลย ตำแหลกไปเลย น้ำปลา มะเขือเทศ บักนาว โอเคไว้ทิ้งเดี๋ยว น้ำปลาแดก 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 ตัวนี้ ผงชูรส ผงชูรส อ๋อสามเม็ดกับพ่อสามขีดกับพ่อแล้ว สามเม็ดแล้ว น้ำตาลเด้อตามใจชอบเด้อพี่น้องเอ้ย น้ำน้ำตาลเด้อพี่น้อง ช่วยแก้เผ็ดได้พี่น้องเอ้ย โอเค ข้าวปุ้นที่หั่นน่ะ เออ แปลกอีหลีล่ะ แปลกอีหลี มื้อนี้ อืม แซ่บ เห็นนวลล่ะ ของขึ้นขึ้นโต๊ะรับประทานเลยครับเด้อ โอ้เกือบหล่นเลยพี่น้อง โอเค ทิ้งไว้ไสน้อ ใส่ ตำหลายเด้อ ตัวนี้ เสร็จ นี่ ขนมจีน แซ่บอีหลี โอเค เรียบร้อยแล้วล่ะ นี่ครับ เออ ข้าวปุ้น ยำตำข้าวปุ้น ตำข้าวปุ้นเด้อ พร้อมรับประทานแล้วครับเด้อพี่น้องเอ้ย ข้าวปุ้น